สุดสลิกะวัะนี้ก็ที่เรยมาเกกให้คาราโอเกะเล่นภาษาไทายในโปรแกรมคาราโอเกะกันเนาะแล้วก็พิมพ์จื่อเพลงกลมขึ้นแล้วก็ที่ึ้นมาเป็นภาษาต่างเล่าเัรเนะาะรันั้นั้นก็วันี้ค่ามีวิธีแบบง่ายๆตคคีคนพบมาค่ะเนาะคนพบมาแล้วก็ที่เรยมาบอกเน้แต่ก็เราก็พี่น้อง คนหักขังเสียงดังบทดังเสียงกัะเนาะวันนี้ก็ตีเลยมาการวิธีแบบง่ายๆครั่ะวันจันั้นก็เขาเข้ามือตัวในโปรแกรมคาราโอเกะเขาตัวกันเนาะเขาเข้ามือพิมพ์ด้วครับจ่างที่เลยค่ะนะแล้วเขามาพิมพ์ตำบาเพลงสังกหน่อยครับเนาะอ่ามันที่มาคืนวันนี้ครับมัาคืนภาษาไทยครับนะเต็กตัวนี้ก็น่อยครับเปลี่ยนภาษาตัเต็กได้สักตัวเต็กจันทร์ก็เขาลองเล่ยนด้วครับเนาะ ถิ่นเพลงช่างหมูคาขมูนะหัวจิ๋วเพลงมันขึ้นแล้วก็ลองเลีนดัวค่ะตินม่น่ะมันจีใเ้อ่านผมเลยครับสมตี้รือ้องคับปัญยามันจี่ขายกว่ายังงงะสตีือข้องค่ะจิ๋วเพลงก้ขึ้นปขึ้นมาสาเป็นภาษาเป็น1นึ่เป็นตัวอังกฤษก้มใจตัเคกมใจคันนะ ตัวขึ้นก้มใจตัวไตก้มใจครับเนาะอ่ามันที่ม่มีมือสิ่งสัมาเพราะฉะนั้นก็เฮาลองไปลงผ่อนมันจำเตยครับ <c oughs> แล้วก็เข้าไปหาก,กบับมาผ่อนมันจำเตยครับลองเฮ็ดจำเตยคันนะถึงที่ขึ้นครับนี่ผ่อนผ่อนพระเอกเอาไม่นี่ครับคุมยิงเซนครับลองเตยอย่งที่ออกครับนะอ่าดันเขาไว้ครับ <c oughs> อันนี้คือการแก้กไขภาษาไทายในโปรแกรมคราอเกะเนาะหากว่ามีซักก่อติดต่อสอบถามตั้งเทศก็อนอะไรตั้งไหนกะนะ่ออะไรกันนะจากนั้นก็ติโปอไรก่อที่บกวิธีปั้นไรกันเนาะอันนี้ก็คือวิธีแก้กไขในพอนคราอเกะของเราคะนะจากนั้นก็ลองเข้าไปดยครับ เปิดโปรแกรมเข้ามาด้วยครับจิงที่เข้ามาเหมือนที่เขาวานนั่นค่ะนะอ่ามาแล้วค่ะนะสบายสบายอ่ามาแล้วครับโอ้หมวดเจ้านี่มันขึ้นลงค่ะเนาะกําเนี่มันมันขึ้นมาแล้วหาภาษาทั้งหมดเลยง่ายๆกําเนี่เนาะกําเนี่เขาได้ลองมาทดสอบด้วยค่ะเนาะเพลงมันจะได้เหมือนใจอ่ามาแล้วค่ะนะอ่า อตัวมีดึกกันกันนะตัวนี้ไม่มีด ok ึกๆอย่างรอเนี่น่าจะมีดึกนะอัวนี้ก็มีดึกครับตัวนี้ก็มีดึกันเป็นเฟ้นเก่ามันซูมีกันมวกปอกแหวนตัวนี้มีกันแน่อะแน่กันนะก็ไม่ はい。 ะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นการเกลไขในโปรแกรมคาราเกะนะเพราะฉะนั้นก็ขอยุดเพลงไว้เต่านี้ก่อนค่ะเนาะถ้าหากว่ามีสังก็ตักเข้ามาถาตทาตงซ่องยูทูบทางไหนก็อะไรก็ขอคือติดตามเป็นกําลังใจอย่าลืมติดตามเป็นค่ะนะเพราะฉะนั้นก็ขอกรอนสวัสดีเนาะถ้าหากว่ามีคลิปดีๆก็ที่นูนมาบอกวิธีนีทแทงค่ะนะ,ะสวัสดีค่ะ